La estrella de K-pop Lisa, quien pertenece al famoso grupo Blackpink.
ยอดสตรีมมิ่ง New Woman ล่าสุดนะครับบน YouTube ผลงานใหม่เอี่ยมแกะกล่องของลิซ่ากับโรซาเลียนะครับตอนนี้เนี่ยมียอดวิวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านวิวนะครับก็ตามเวลาของ YouTube เนี่ยขึ้นมาว่าผ่านมาแล้ว สี่ วันนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับก็ต้องบอกว่ายอดสตรีมมิ่งตอนนี้นะครับอาจจะแบบว่าไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับจากที่อ่าน feedback นะครับหลายๆคนที่มาคอมเมนต์กันนะครับก็บอกว่าช่วงนี้ยอดจะหนืดๆนิดนึงนะครับฝากวอนทุกคนนะครับใครที่มีเวลานะครับอย่าลืมเข้าไปสตรีมมิ่งเพลง New Woman ของ Lisa นะครับไม่ต้องคิดว่าเป็นการปั่นวิวก็ได้นะครับเพราะว่าเพลงของน้องเนี่ยมันดีจริงๆนะครับ เอ็ม วี ก็ดีเยี่ยมครับเรียกได้ว่าเข้าไปดูเพลินๆเนี่ยก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับหลังจากประชาสัมพันธ์กันเสร็จนะครับก็มีข่าวมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นข่าวทีวีของเม็กซิโกนะครับชื่อช่องว่าทีวีอัสเตกาชิวาวานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าแอดสำเนียงไม่ดีก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับก็มีการนำเสนอนะครับข่าวเกี่ยวกับลิซ่าครับกับโรซาเลียนั่นเองนะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอุปสรรคด้านภาษาไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากลิซ่านะครับที่มีภาษาอังกฤษที่หนักแน่นนะครับบวกกับโรซาเลียนะครับที่มีภาษาของเขาเองที่เป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆแบบนี้ครับบอกเลยว่าเพลงไปไกลมากๆนะครับรวมไปถึงในบ้านเกิดของโรซาเลียนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่นิยมแบบสุดๆนะครับเอาจริงๆนะครับโรซาเลียเนี่ยในซีกโลกของเขานะครับเขาก็เป็นศิลปินดังเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเบอร์บิ๊กบึ้มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพอผนึกกำลังรวมกันนะครับลิซ่ากับโรซาเลียครับบอกเลยว่าชิลๆนะครับตอนนี้แอดรู้สึกปลื้มปิ่มมากมายนะครับส่วนเนื้อหาข่าวนะครับก็เป็นการบอกประมาณว่าอันนี้คือเพลงใหม่นะโรซาเลียนะครับที่มีการร่วมงานกับลิซ่าอะไรประมาณนั้นนะครับพูดถึงเพลง New Woman นะครับแล้วก็มีการเอาตัวอย่าง เอ็ม วี นะครับของ New Woman เนี่ยผลงานของลิซ่ากับโรซาเลียเนี่ยมาลงบางช่วงบางตอนนะครับส่วนทั้งหมดทั้งปวงนะครับแอดก็ต้องบอกว่าแอดแปลได้ไม่หมดนะครับแต่ว่าเท่าที่จับใจความได้แล้วก็เอาไปใช้โปรแกรมในการช่วยแปลบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็ได้เห็นถึงความตื่นเต้นนะครับของประเทศเขาเลยทีเดียวนะฮะว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับกับเพลงใหม่ของลิซ่ากับโรซาเลียนะฮะแต่ว่าโอ้โหสำเนียงของเขาแอดบอกเลยว่าทุกคนได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับสำเนียงของเขาเนี่ยฟังแล้วมันดูตื่นเต้นทุกประโยคจริงๆนะครับก็เป็นสไตล์การพูดแล้วก็เป็นสำเนียงของคนบ้านเขาอะนะฮะเราก็ไม่ค่อย get เหมือนกันแต่ว่าพอจับใจความแปลได้เล็กน้อยนะครับที่บอกว่าแปลเล็กน้อยนี่คือใช้โปรแกรมนะครับแอดแปลไม่ได้นะฮะแต่แอดรู้สึกตื่นเต้นกับสำเนียงของเขานะครับอะไรประมาณนี้นะ ก็เก็บข่าวนี้มาฝากกันนะครับ เพราะว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับในการ on air ในช่องทีวีสาธารณะของเขานะครับ เพราะว่าทุกคนคงทราบกันดีว่าข่าวที่มัน on air บนทีวีเนี่ยแน่นอนว่ามันเข้าถึงผู้คนได้มากเหมือนกันนะครับ คือปัจจุบันแม้ว่าช่องทางหลักเนี่ยจะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับของออนไลน์นะ แต่ว่าช่องทางที่เป็นทีวีหรือว่าช่องทางอนาล็อกแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับ ออนไลน์เนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงผู้สูงอายุเนาะ ผู้สูงอายุบางส่วนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าในส่วนของทีวีอนาล็อกเนี่ยแน่นอนว่ามันเข้าถึงผู้คนทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ มันก็ช่วยทำให้เพลงของลิซ่ากับโรซาเลียเนี่ยโด่งดังไปมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น คลิปนี้เจอกันประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้แอดด้วยถ้าชอบ แอดไปก่อนสวัสดีครับ